เพื่อนๆอัปเดตต้นวิจะไปวิ่งแล้วนะนี่มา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 เป็นเพื่อนหน่อยมีแต่แมวสอง เมื่อวานมีสองตัววันนี้มีตัวหนึ่ง ไปเลยค่ะ ไปกับ Vivi ไป <laughs> ไปทางไหน ไปเจอเสือหมอบ เสือหมอบไปทางไหนเสือหมอบเสือ เสือหมอบเสือหมอบเสือหมอบโอ้ยรอแล้วรอแล้วเดี๋ยวจะโชว์แล้ว รอแล้วรอแล้วรอแล้วรอ รอแล้ว รอแล้วเสือหมอบเดี๋ยวจะถอดเสื้อแล้ว รอแล้วรอแล้วรอแล้ว โอ้ย ทำไมมันสวยงามอย่างนี้ไปเลยค่ะ ไม่ไปเลย บิดเข้าไปเลย กับบรรยากาศนะคะ โอ้ยตายฝรั่งจะมองไว้นี่ Vivi ไม่เคยออกมาข้างนอก <laughs> วิไม่เคยออกมาข้างนอกนะ ท้าทายใช่ไหม ท้าทายเอ้า อยากคนดีหุ่นสวยก็ต้องทำสิคะ กับบรรยากาศอุ้ยทำไมมันสดชื่น บางทีไปอยู่บ้านเราไม่รู้จะอยู่ได้ไหมมันร้อน ก็ไปไปมามาเนาะ วัยเกษียณแล้วจะให้ทำอะไรล่ะคะ งานก็ลาออกแล้ว ทำความสะอาดก็ลาออก ไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ยึดพื้นนั่นนี่ ยึด นะคะ มันอากาศถ้ามันอากาศดีมัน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 หายากปีนี้มันไม่รู้เป็นอะไรนะคะชีวิต ชีวิตในต่างแดน มันฝนตกตั้งแต่ ฝนตกเป็นนานปีนี้ไม่เกือบจะไม่มี summer แล้วมีอาทิตย์นี้แหละค่ะ ก็เลยรีบออกมาวิ่งนะคะ ไปเลย ไปเลย เสือหมอบ ไปเลยอยากหุ่นดีหุ่นสวยต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายกับบรรยากาศที่ สวยงาม ลดพุงค่ะพี่ไม่ชอบพุง ไม่ชอบดู ไม่เคยอ้วนป่านนี้นะเมื่อก่อนพี่สี่สิบสามนะ ตอนนี้มันขึ้นมาสามกิโลออกไป ออกไปออก ไป ออกไป ไขมัน ผู้หญิงเรา ไขมัน ไขมันตรงช่วงนี้ค่ะ ช่วงท้องนะคะ อยากให้มันออกไปแล้วก็ต้องออกกำลังกายไปเลยแอนไปเลยขมแมวท้องด้วย สุดยอด สุดยอดนะคะ เสือหมอบ เสือหมอบออก ออกกับบรรยากาศที่สวยงาม ออกไปด้วยถ้าหิวก็จะไปเก็บแอปเปิลกินนะนี่ บางทีเก็บลูกร่วงๆมาแล้วเนาะเขาคงไม่ด่าหรอก ลองมาด่าดูฝรั่งก็สิด่าฝรั่งขึ้นคือกันล่ะ ออกกลางถนนก่อนที่ฝรั่งจะตื่น บ๊ายบายค่ะ วิ่งไปใส่เสื้อ ก่อนไปวิ่งต่อวิ่ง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  วิ่ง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  ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Vivi หน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แดดแล้วแดดแล้วไม่ชอบแดดนะ Vivi ตายแล้ว